ล้างเท้าน้อยล้างเท้าน้อยล้างเท้าน้อย
ต้องพาไปซื้อ แล้วแค้นใจตรงไหนรู้ป่ะ พาไปซื้อ ล่อปิดตาเขียววันหนักแถวที่สองคนซึ่งจะเอาอะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
ต่อให้อยู่ใกล้ๆเราอะยังไงก็ซื้อได้แต่ถ้าเป็นของเรานะ
สงกรานต์
เดี๋ยวสั่งมา
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ถึงเวลาสั่งมาจริงๆนะ เรื่องราว
มา
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
มาสิ กลับมา ต้องเก็บตัว
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
มุมเนี้ยสวยมุมเนี้ยสวย
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
อืม
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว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 ลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลง
อ๋อ <laughs> ถ่ายได้แล้วไม่ใช่ไม่เราเกี้ย
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
<laughs> เอาเขากำลังบริกรรมคาถาอยู่ค่ะ
ชมสวยจริงสวยสม
น่ะยิ้มแป้นเลยเว้ย
สบาย
มองด้านหลังมองนี่ด้านหลังนี่ปู่เลยนะเนี่ย กันด้านหลังปู่เลยนะ
โทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ใช่
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเป็นสายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสุขวันสงกรานต์แสนจะนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
เอ๊ะ อ๋อ
สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโท อ้าวลูกสาวคนเล็กเชิญค่ะลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็ก เขาว่าเขาเถียงกันทุกวันเลย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสงกรานต์คึกคืนเรื่องสงกรานต์กัน
โอ้สุสาน
ชื่นชื่นฉลอง
<laughs> เฮ้ยภาษาจีนอนุญาตใช้ภาษาจีนได้
มันเต้นเชิญน้องมาเล่น
อ่า อ่า อ่ะร้องไห้ปะเนี่ย เอ้า โอ้ อ่าสุขภาพแข็งแรงอ้าวอัญเชิญมาที่โต๊ะอาหารค่ะ อ้าวอ้าว น่านะ <laughs> จริงเลยอ่ะ
มาสิ
<laughs>
ต้องการสำเริญสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
อ่า ตุ๊กติ๊กคาดาขอเหมือนที่ตุ๊กติ๊กขอกล้องทุกวันเลยอะ ฟังลูกบ้างยังไงก็ฟังลูกบ้าง ตุ๊กติ๊กก็พูดบ่อยนะคำเนี้ย
เสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว
อ่าอัญเชิญที่โต๊ะอาหารค่ะ
ชบาเหมือนนางฟ้ามาไกล
ได้รูปลงแล้ว
ยวนให้หลง
อ่ะมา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  อ่ะมา อ่ะคาดานั่งก่อนเอาเอาขันวางไว้ก่อน
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวย
อ่านั่นแหละนั่นแหละสวย เอางอด้วยเปล่าเอางอเปล่า พัชดาเอางอเปล่า
ผู้อยู่เคียงที่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเป็นสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปคาไปคา วดีสุขวันสงกรานต์แสนจะน่าสนุก
อ่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเราตอนนี้อ่ะมาเองไปเข้าไปกล้องเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาสลับกัน
สงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่
หนูเข้ามาอีกตุ๊กติ๊กหนูมาหนูมาตรงนี้
สงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สว่างมากเลยนะ อ่านั่นแหละสวย เดี๋ยวพี่จะหาที่วางนี้ แล้วเราสามารถไปตัดต่อได้ โอเค นี่นะ
น เอาอะไรดีเฮ้ย เราไม่มีแมสกันเลยเราจะโดนไหมเนี่ย งานเงือบอะสิ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ เออใช่
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าปีอะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าปีอะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
อ่ะเชิญที่โต๊ะอาหารค่ะ เชิญที่โต๊ะอาหาร
ที่นี่ชวนที่ฉันควันเอ่ยมันเพลินสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเป็นประสาเราเล่นสงกรานต์
กล้องเด็กเก็บเคลียร์ตรงนี้ลูกเอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ใหญ่
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ป่ะพ่อ
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้
เขาเรียกเรียกว่าร้านอะไรนะพ่อ
หลงชม
ร้านอะไรนะเมื่อกี้
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ร้านอะไรนะ แหมเปลี่ยนชื่อเลย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่ม
อะไรเด้เมื่อกี้บอกอะไรเด้ อ้ามาค่ะ บอกบอก ต้อง พ่อเปลี่ยนชื่อร้านเองใหม่
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายยวนสายยายขวาแฟนสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุภาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุก
เอาเจิมก่อนพ่อเตรียมขันน้ำมนต์มาเจิมก่อน มาเร็วนะจุกจิก
รำแล้วเป็นสุขทุกที
เฮ้ย
เธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
อะไรอ่ะ มันเอียงงี้อ่ะ
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
บอกแล้วจุกจิกบอกบอกแล้วอย่างเงี้ย เขา สไลดี้สไลดี้เขาเป็นชื่อเป็นสไลดี้ พ่อนี่แหละ พ่อเขาบอก อ๋อเดี๋ยวสไลดี้
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
ขับโรงเรียนสไลดี้ อ๋อ เฮ้ย อันนี้
สงกรานต์
จะเฉลิมชัยอายเลยนะเนี่ย
อันนี้
เอออันนี้ชะลอไม่ใช่เฉลิมชัย
แพ้ครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกไม้ตะทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
กดไลค์หน่อย อ่า เยอะนิดนึง ไปไหมคะ
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
สุดยอด เข้มข้น
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาค่ะ จะฝากซื้อไก่บ้านหน่อย
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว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 ลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
นี่นะคะชิงช้าคุณแม่มุกเคยมานั่งชิงช้านี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
โอ้โห
หลบนิดนึง อ้าวเศรษฐกิจพอเพียง โดยท่านผอชลอนะคะ เยอะเลยเนาะเห็นไหม แปลงเกษตรนะคะ เยอะเลยค่ะ คืออะไรพ่อ เยอะเลยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเม็ด พันธุ์ อาทิตย์สวัสดีค่ะ พ่อเขามาสาธิตทำแปลงเกษตร นะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกคลื้นเอ่ยสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
โอ้ย แมวเยอะจัง อาทิตย์แมวเยอะมากเลย เนี่ยก็มาหยอดแทนปูรอก่อนสิ
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
อาทิตย์ มากินน้ำปั่นเจ้ากล้องเขาสิมา เออดีมากินน้ำปั่นเจ้ากล้องเขาไป ไปกินเลย
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มากินได้เลย วันนี้เขายกร้านมาปั่นให้เลยถึงที่
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
แม่มันจะพังไง
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
ของท่านผอชลอ สอแรกคือสอสกปรก ไม่รู้ช่วย
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามของผมสบาย
เกี่ยวเลยนะ
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริง
สวยมากค่ะไหนดูสิคะสวยไหมคะ อ้าว ลูกค้าแน่นค่ะ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
นี่มาลุย มาลุยบ้านปู่รอเลยนะครับ
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
เศรษฐกิจพอเพียงครับผม นะ ปูรอปลูกทุกอย่างครับข่าตะไคร้มะกรูด พริกมะละกอ มันกล้วย ปลูกหมดครับ ข้าวก็มีนะครับอยู่อยู่ในนา พอเพียงครับ ใช่ นะครับนี่ครับ กูรอกำลังจะหว่าน เมล็ดพืชครับผม อืม
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เยอะแยะครับเดี๋ยวก็ดูนะ ออกลูกออกผลงามแน่นอน
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
อืม
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
เรียบร้อย
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชานขวัญเอ้ยมันเพลินสะเทินพอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
แกจะถ่ายภาพ เนี่ย ถ่ายไปด้วยเออใช่
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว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 ลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
สำหรับคนท้อง
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
อ่าอ่าอ่า อ่า เฮงเฮงเฮง แล้วก็ว่าทำไมรีบ อ่ะพัฒนามาถ่ายให้มั่งแล้วพัฒนา อ่า
วันตรุษการให้งานสังคมชาวบ้าน กันขอความชื่นฉลอง หมูมะเขือแม่ตัวหนึ่งมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเป็นคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
สวัสดีวันสงกรานต์ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทือนท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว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 ลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ